เอาละครับผมก็ขอสวัสดีคนกันด้วยนะครับทุกคนผมเนี่ยก็จะพาทุกคนนะครับมาเล่นแบบ Murder Mystery ทูกันอีกแล้วนั่นเองครับทุกคน โอเคครับทุกคนก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปขอฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไหมเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับอ่ะนี่ ว้าโอ้ยทุกคนเจอปืนแล้ว แต่รู้สึกว่าฆาตกรน่าจะอยู่ฝั่งนั้นนะทุกคน เว้ย ยิงอะไรของกูเนี่ยเมื่อกี้ รู้สึกว่ามันก็จะมี skin มีอันใหม่มาด้วยนะครับก็คือมินินะทุกคนซึ่งมินิเนี่ยก็ได้มาจากการ trade เนาะ โอเคครับทุกคน ส่วนปืนยังไม่ได้เนาะ อันนี้ก็จะแบบว่ารวมทั้งเอฟเฟกต์แล้วก็มีดปืนเอาง่ายคือถ้าถ้าเกิดคุณซื้อ bundle อันเนี้ยคุณได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์มีดหรือปืนนะครับทุกคนได้หมดเลยเนาะ ส่วนตรงนี้คือส่วนของอีสเตอร์นะทุกคนอีสเตอร์ก็คือแบบว่าเราเก็บไข่ไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะมีไข่ rare ใช่ปะล่ะถ้าถ้าเราได้ไข่ rare ครบครบตามที่เขาบอกเนี่ยเราก็จะได้ประมาณนี้แหละครับของประมาณนี้เนาะ นี่ก็เก็บถ้าได้สามพันแปดก็จะได้มีดนี้นะครับ มีดนี้น่าจะแพงละมั้งเพราะว่ามันต้องใช้เวลาฟาร์มนานอยู่เหมือนกัน กว่าจะได้สามพันแปด มีดนี้ก็น่าจะหายากแล้วก็ มันฟาร์มยากเออรู้รู้ก็ว่ามันฟาร์มยากมากๆเลยเนาะ โอ้ยอยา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  โอ้ยโอ้ย เอ้า คนได้ปืนเฉยเลย เออได้ปืนก็ดีแล้วคุณผู้ชม สู้ๆนะครับพี่เดี๋ยวผมเป็นกำลังใจให้นะโอเคครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะคอยเช็คตรงนี้นะ ไหนไหนฆาตกรฆาตกรแค่อยู่ไหน เฮ้ยฆาตกรมาแล้วทุกคนฆาตกรมาแล้ว ว้ายว้าย หายแล้วทุกคนแย่แล้วทุกคนอย่าอย่า มึงด่ากูปะเนี่ยฆาตกร มันจะด่าฆ่ากูใช่ไหมฆาตกร ว่าละฆาตกรมันอยู่ฝั่งนั้น เฮ้ยเอออ่ะ ฆาตกรอเมริกาหลบไหมนะครับทุกคน ค่อนข้างเก่งใช้ได้เลย เฮ้ย ทำไมฆาตกรคนนี้มันโหดขนาดนี้ <laughs> ว้าย ชิบหาย เอ้า ตายจริงๆ โอเคมาครับผม อันนี้เกมเท่าไหร่เนี่ย เกมที่สามนะเออทุกคน รู้สึกว่าจะได้เป็น Innocent อีกแล้ว รู้สึกเหมือนตุ๊กตาที่เข้ามาเล่นเนี่ย ส่วนมากก็จะได้เป็น Innocent เนาะ ไม่ ไม่เคยแบบว่าเปิดมาตาแรกแล้วได้เป็นเลย ไม่ค่อยมีโอกาสเท่าไหร่แล้วทุกคน เฮ้ย เอานี่บั๊กกระโดดอีกแล้วเนี่ย บั๊กกระโดดเป็นค่อนข้างบ่อยนะครับ ทุกคนสำหรับแมปนี้เนาะ เอาง่ายคือมันก็เป็นเกือบทุกแมปมานะ เออ เวลาแบบเราตายบ่อยแพ้บ่อยเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเกิดอาการแบบนี้แหละ ก็ไม่แน่ใจกันว่าเป็นเพราะอะไร มันบั๊กหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นบ่อยมากเลย บั๊กกระโดด รัวๆ เฮ้ยทุกคน รู้สึกว่าการถือไอติมเนี่ยจะช่วยโอกาสในการเป็นฆาตกรมากขึ้น <laughs> อันนี้ อันนี้ไม่จริงเลยครับคุณผู้ชม อันนี้ก็น่าจะแบบว่าดวงดีมากกว่า โอเคมาครับทุกคน เอ่อ เราใช้เป็น perk sprint นะทุกคน แต่ว่าจริงๆเราก็อยากใช้ perk อื่นมากกว่าเนาะ perk หายตัวอย่างนี้ perk เอ็กซเรย์อย่างนี้ แต่คงไม่ได้ใช้ละ เพราะไม่ทันแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวแบบ sheriff อยู่ใช่ไหม แล้วก็แบบวิ่งไปหา sheriff เลยประมาณนี้ ถ้าเกิดแบบ sheriff ปรากฏตัวนะ เปิดเผยตัวที่แท้จริงอะ รู้สึกว่าจะมีคนอยู่สองคน เอ้ยสามคนเลย ชิปเป่งแล้ว อุ้ย มันต้องมีหนึ่งเนี่ยเป็น sheriff แน่ๆคนหนึ่ง หรือเปล่านะ เพราะว่าทุกคนมันก็มีโอกาสเป็นได้หมดอะ บางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นฆาตกร เอ้ย คือบางทีเราก็ยังตอบไม่ได้นะว่าใครเป็น sheriff ใครเป็นอะไรยังไง เพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้ปรากฏตัวที่แท้จริงอะเนาะ เฮ้ย sheriff เปล่า เพราะส่วนมากอะ sheriff ก็จะชอบถือปืนอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าบางคนเขาก็ไม่ถือไง กลัวฆาตกรมาฆ่าอะไรประมาณนี้ แต่ก็จริงก็มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราไม่ถือปืนตอนตอนนั้นอะมันก็ถือว่าดีอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าอย่างน้อย คนก็ไม่ เขาฆาตกรก็จะไม่รู้ไงว่าแบบเราเป็น sheriff เขาก็จะไปฆ่าเรื่อยๆจนแบบฆ่าจนหมด แล้วพอแล้วแล้วพอ sheriff รู้ว่าใครเป็นฆาตกรนั่นแหละ ก็คือจบ ว้าย มันไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่ค่อยแม่น อือหือ เออ อย่าทำหนูเลยนะคะ อย่าทำหนูเลย อ้าวแล้วน้องไปไหนเนี่ย น้อง น้องนั่นแหละ <laughs> มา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  จะลองแบบปามีดก็ฆ่าคนดูนะ แต่มันคงน่าจะยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันก็คงไม่ง่ายขนาดนั้น เฮ้ย นี่ โอ้โห กว่าจะตาย เพิ่งตายไปสามคนเอง จบแล้ว เชอรี่น่าจะไม่อยู่แล้วนะครับทุกคน ทุกคนว่าไหม เพราะนี่มันก็ โอ้ย อืม ฮะ เอาจบป่ะเหรอ สปิน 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 โอเคครับทุกคน ก็ฆ่าไปทั้งหมดกี่คนเนี่ย ทุกคนนะ ฆ่าไปทั้งหมดห้าคนนะครับทุกคน อ๋อ แสดงว่าตรงนั้นมันมันมีคนอยู่แค่ประมาณหกถึงเจ็ดคนเลยประมาณนี้ รู้สึกว่าจะมีคนใช้พวกโครมาอะไรด้วยเนาะ เหมือนได้ยินมาว่าคนใช้โครมา เหมือนได้ยินคนคนบางคนบอกว่า ไอ้ไอ้คนที่ใช้โคม่าเนี่ย มันจะเกิดอาการแหลกนิดนึง คือแบบว่าเวลาเล่นมันจะแหลกมากๆอะ เวลาแบบ เราไป Innocent หรือเราไปอะไรเนี้ยมันก็จะแหลก ทั้งเกมเลยอะ เออ ทุกเกมมันจะแหลกหมด มันกันเพราะอะไร จริงๆตอนนี้ก็เริ่มเหมือนเกิดอาการแหลกขึ้นมานิดนึงแล้วนะ เกิดอาการ เกิดอาการค้างมานิดนึง แต่ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก โอเคทุกคน อันนี้ข้อความ โอเค หืม อ๋อ โอเค แสดงว่าฆาตกรอยู่แถวนู้นแน่เลย เพราะว่าแบบได้ยินเสียงมาแถวนี้ เปล่านะหนูไม่ได้เป็นฆาตกร โอเค โอเค พี่จะเชื่อแล้วกันเนาะ อืม ระหว่างที่เขาเก็บเหรียญไปก่อนละกัน ว้าย จริงๆแล้วว่าหนูเป็นฆาตกรนะ <laughs> หนูไหนอะ เอาเงียบไปเลย โอเคครับทุกคนเรามาเก็บตรงนี้ก่อนดีกว่าเนาะ เก็บไข่อีสเตอร์ เลิกฟาร์มเหรียญไปด้วยในภายในตัว นี่นะที่มันไม่ได้นับเหรียญกับไอ้ไข่อีสเตอร์รวมกันอะ โคตร ถ้าถ้าแบบนับนี่คือแย่เลยนะ คือเราก็จะได้แค่ยี่สิบ ถ้าถ้าเขานับ ก็ได้แค่นั้น แต่ว่าไข่อีสเตอร์เขานับแค่ยี่สิบไงลดลดไปยี่สิบ แต่เหรียญเนี่ยก็สี่สิบเหรียญเหมือนเดิมนะครับทุกคน ตามนั้น โอเค รู้สึกเหมือนว่า ยังไม่เจอฆาตกรโผล่มาตอนนี้ นี่อยู่นะ แล้วไม่มี เอาแล้ว sheriff อยู่ไหน พ่อเราไม่เห็น sheriff ยิงคนเอ้ย ไว้ โอเคครับทุกคน นี่คือตาสุดท้ายแล้วเนาะ เกมสุดท้าย รู้สึกว่าจะได้เป็น Innocent เช่น เช่น เช่นเคย เออ เช่นเคย อะไรเนี่ย ข้อความ แค่ในแฮปมาเบิล อ๋อ น่าจะเป็น skin มีดมากกว่านะทุกคน ชื่อชื่อคุ้นๆอยู่ เฮ้ย โอเคครับผม อันนี้เราเก็บไข่อีสเตอร์ก่อนเนาะ เราก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ไม่ได้อะไร เพราะว่าไข่อีสเตอร์เนี่ย ถ้าถ้าเราเก็บไปเรื่อยเราก็เอาไปแลกเป็น skin มีดได้ โอ้ โอ้โห ไหนมาดูซิ มีเท่าไหร่แล้ว ขาดอีกแค่สิบสามเอง ทำไม ทำไมไม่ให้ฟาร์มเลยอีก อีกสักรอบนึงอ่ะ โอ้โห แย่จังครับคุณผู้ชม ไม่เป็นไรครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนเท่านี้แหละ ขอฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบายครับผม ไปละ บ๊ายบาย